สวัสดีครับ เช้านี้ที่สกลนครนะครับผม พามาหาปลากัดเหมือนเดิมครับทุกคน ผมเห็นวอร์ดวอร์ดหนึ่งแล้วนะครับผมนี่ เดี๋ยวผมพาไปชมครับ นี่คือวิธีการหาปลากัดนะครับนี่ มันจะมีวอร์ดขาวๆอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ แล้วช้อนเข้าไป ข้างล่างมันนะครับ จะมีปลากัดอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมจะช้อนให้ดูนะครับผมว่าจะได้ตัวไหมนะครับผม แต่ตัวนี้ผมน่าจะมองเห็นแล้วแหละ เดี๋ยวผมลองซูมเข้าไปให้ดูนะครับทุกคน ว่ามันจะมองเห็นตัวไหม นี่เห็นไหมครับทุกคนนี่ หัวหัวปลากัดอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ อยู่ในใต้บอร์ดเลยนะครับนั่นน่ะเห็นไหม โผล่มาแล้วนะครับทุกคน ตัวนี้ผมซูมไกลๆนะครับทุกคนนี่ อยู่ในใต้บอร์ดเลยนะครับเนี่ย นี่ครับทุกคน เนี่ย นะครับ วอร์ดสีขาว สวยมากเลยนะครับทุกคน พ่อปลาก็อยู่ข้างล่างแล้วนะครับ เดี๋ยวมาช้อนไปพร้อมกันเลยนะครับเนี่ยเห็นนี่ไหมครับ อันนี้คือวอร์ดจากธรรมชาติเลยนะครับผม เดี๋ยวผมให้ทุกคนดูสักพักก่อนนะครับเนี่ย เพราะว่าภาพนี้จะหายากหน่อยนะครับผมนี่ บรรยากาศนี่แบบนี้เลยนะครับผม หลัง ที่ฝนตกใหม่นะครับผม นี่ สวยงามครับผม เขาคงตกใจนะครับผมนี่นี่ จะวิ่งไปซ่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวมาช้อนกันเลยดีกว่าครับทุกคน ว่าจะได้ไหมนะครับ นี่ช้อนลงไปแล้วนะครับ ผมเห็นเข้ามาในสวิงผมแล้วนะครับเนี่ยอยู่ตรงนี้ครับนี่ นี่ตรงนี้เลยครับนี่นี่ ดิกลุกดิกอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะจับขึ้นมาให้ดูนะครับโอ้ มันมีตัวเมียด้วยนะครับผม นี่เนี่ยตัวเมียตรงนี้นะครับ ส่วนตัวผู้ เดี๋ยวให้ชมครับทุกคน นี่ครับ ได้ทั้งตัวผู้ตัวเมียเลยนะครับผม นี่ เขาอยู่ด้วยกันนะครับทุกคน เวลาเรามาช้อนนะครับเนี่ย ก็จะได้ทั้งตัวผู้ตัวเมียครับสวยๆเลยครับทุกคน ลูกค้าที่สนใจนะครับ ก็ทัก ไลน์ ไอ ดี นะครับ หนึ่งสองสามสามแปดห้านะครับ ทักมาสอบถามกันก่อนนะครับผม ปลากัดสกลนครนะครับทุกคน ตัวละยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับทุกคน สวยงามมากเลยครับ เอาไปเลี้ยงไว้ดูเล่นนะครับผม คนที่ ไม่มีปลากัดนะครับผม ที่เป็นป่าอีสานแบบแท้ๆแบบนี้เลยนะครับผม ขอบคุณมากที่รับชมคลิปนะครับผม สวัสดีครับ